วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม My Hero Ultra Rumble นั่นเองเป็นเกมที่แบบขวัญใจอนิเมะนะคะ My Hero Academia นะเองก็เป็นได้นะฮีโร่นะเป็นไงล่ะ
นายเองก็เป็นฮีโร่ได้นะ
วันนี้เราจะมาสอนการเล่นนะครับ คือแต่ละตัวเนี่ยจะมีท่าโจมตีที่แตกต่างกัน แต่ละตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนไม่ได้แปลว่าสายโจมตีจะมีท่าโจมตีอย่างเดียว ไม่ใช่สาย support ก็โจมตีได้คุณผู้ชมเข้าใจไหมสายโจมตีอาจจะมีการโจมตีที่หนักกว่า สายแท้งอาจจะมีความอึดมากกว่า หรือสาย support เนี่ยอาจจะแบบว่าโจมตีเบาไปนิดนึงเพราะมัน support ไงประมาณนี้นะคะแต่ทุกตัวมีท่าโจมตีหมดแหละนะแล้วก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยถนัดตัวไหนใด ๆ ด้วย อย่าลืมกดติดตาม BaVinciplay สวัสดีคนดูทุกคนนะคะที่ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BaVinciplay วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม My Hero Ultra Rumble นั่นเองเป็นเกมที่แบบขวัญใจอนิเมะนะคะ My Hero Academia นะเองก็เป็นได้นะฮีโร่นะเป็นไงล่ะ
นายเองก็เป็นฮีโร่ได้นะ
เกมนี้นะคะเป็นแนวแบบ Battle Royale นะครับก็คือแบบที่เรารู้จักก็คือการโดดร่มแล้วก็มาแบบเอาตัวรอดรอดชีวิตอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าเราก็จะมีเพื่อนร่วมทีมด้วยซึ่งมีเพื่อนร่วมทีมได้3คนด้วยกันวันนี้เราจะมาสอนการเล่นนะครับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่และอยากจะแบบเข้าจิตเข้าใจเลยว่าเกมนี้มันเล่นยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเราไปดูกันเลยอย่างแรกเลยนะครับเราจะมาพูดถึงตัวละครนั่นเองซึ่งตัวละครเนี่ยในแพทนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะแต่ในอนาคตมันก็จะมีเพิ่มมาอีกแหละจะแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ก็คือฮีโร่นะครับแล้วก็ villain นั่นเองโดยที่เขาจะแบ่งเป็นสายนะครับอยู่ประมาณ5สายด้วยกันนะครับตอนนี้นะครับก็คือสีเหลืองสีแดงสีฟ้านะครับสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะครับผมซึ่งมันก็จะมีบอกเลยว่าแต่ละอันทำอะไรอย่างเช่นสีเหลืองเนี่ยก็คือสายแท้งนะครับสีแดงนะครับก็คือสาย strike ก็คืออะไรโจมตีหนักอะไรอย่างนี้เนาะ rapid ก็คือความเร็วหรืออะไรแบบนี้นะครับสีเขียวก็คือสาย support นะครับและสุดท้ายนะครับมันเรียกว่าสาย technical นะอาจจะดูเป็นสายวงสายเวทนิดนึงนะคุณผู้ชมอ่ะก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าอันนี้แค่บอกเฉยๆว่าเป็นสายเพราะว่าสายมันจะมีความสำคัญนะในการเก็บ item ในเกมเนาะถ้าเพื่อนๆถนัดตัวไหนนะครับเพื่อนๆก็ใช้ตัวนั้นเถอะหรือว่านัดแนะกับเพื่อนก็ได้นะว่าในทีมมี3คนใครจะเล่นสายอะไรบ้างคือแต่ละตัวเนี่ยจะมีท่าโจมตีที่แตกต่างกันแต่ละตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนไม่ได้แปลว่าสายโจมตีจะมีท่าโจมตีอย่างเดียวไม่ใช่สาย support ก็โจมตีได้คุณผู้ชมเข้าใจไหมสายโจมตีอาจจะมีการโจมตีที่หนักกว่าสายแท้งอาจจะมีความอึดมากกว่าหรือสาย support เนี่ยอาจจะแบบว่าโจมตีเบาไปนิดนึงเพราะมัน support ไงประมาณนี้นะคะแต่ทุกตัวมีท่าโจมตีหมดแหละนะแล้วก็ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยถนัดตัวไหนใด ๆ ด้วย ในส่วนต่อไปนะครับเป็นในส่วนของท่าโจมตีแล้วก็ skill นั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้ที่กด Change Character เนาะตรงหน้า Play ตรงนี้นะครับ กด Change Character แล้วกดที่ Skill Detail นะครับ เลือกตัวที่ต้องการสมมติว่าผมเลือกอาจารย์ซีเมนทอสนะครับ กด Skill Detail เนี่ยมันก็จะบอกว่าเป็นสายไหนนะครับดู skill ก็จะมีกดคลิกซ้ายนะครับเป็นท่าอะไรนะครับ กด Q เป็นท่าอะไร แล้วก็กด E เป็นท่าอะไรก็คือจะมีโจมตี 3 ท่าหลักเนาะก็คือมีคลิกซ้ายตัว Q แล้วก็ตัว E แต่ละตัวละครจะมีท่าโจมตีไม่เหมือนกัน แต่ที่สำคัญนะครับจะอยู่ที่ตรงนี้ เวลาเราอัพ skill เนี่ยเราจะต้องอัพให้ถึงเลเวล4และเลเวล9มันถึงจะมีเอฟเฟกเพิ่มเติมขึ้นมา ดังนั้นเน้นไปทีละ skill นะครับผม โดยส่วนมากแล้วตัวละครนะถ้าผมแนะนำนะครับก็เน้นไปที่คลิกซ้ายก่อนนะครับเพราะมันจะเป็นการโจมตีระยะไกลแล้วก็ damage ค่อนข้างที่จะโอเคเลย แล้วค่อยมาทยอยอัพแบบ balance นะครับทีละอัน แต่ว่าถ้าใครไม่รู้จะอัพอะไรอัพไปที่คลิกซ้ายก่อนเนาะให้ได้เลเวล9นะแล้วค่อยมาถัวเฉลี่ย 2 อันแต่นี้แล้วแต่อันนี้เป็นคำแนะนำของผมเฉยๆนะมันจะเล่นง่ายขึ้น และนอกจากนี้นะครับทุกคน skill เนี่ยมันมีวันหมดด้วย คือถ้าสมมุติว่า skill เราหมดเนี่ยแล้วมันต้องรอ reload อะไรเงี้ยเหมือนการยิงปืนอย่างเงี้ยเนาะเราสามารถกดตัวต่อยได้คุณผู้ชม ซึ่งในเกมนี้ถ้าสมมติในคอมเนาะมาใช้ตัว V
และท่าสุดท้ายนะครับเป็นท่า X นั่นเองนะครับก็คือพลัง Pulse Ultra นะครับซึ่งเวลาสมมติเราเล่นใน gameplay เนี่ยไอพลังค่า Pulse Ultra เนี่ยมันจะอยู่แถบข้างล่างนะครับแล้วมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามระยะเวลารวมถึงเวลาเราโดนโจมตีนะครับยิ่งรับ damage เยอะๆนะครับมันก็จะมีแบบเหมือนพลังโกรธอ่ะคุณผู้ชม Pulse Ultra เวลาสมมุติเรากดใช้นะครับมันจะทำให้เราเป็นอมตะชั่วขณะหนึ่งนะครับตอนที่เราปล่อยพลังออกมานะครับก็คือสมมุติว่าถ้าติด CC นะครับหรือโดนโจมตีอยู่นะครับมันจะเหมือนจะ cancel ออกมานะครับคุณผู้ชม แล้วก็จะเพิ่มเกราะให้เราเต็มนะครับรวมถึงเพิ่มความเร็วพลังโจมตีให้กับเราด้วยนะครับก็คือถ้าใช้ถูกจังหวะเนี่ยก็พลิกสถานการณ์ได้อยู่นะในส่วนต่อไปเป็น skill R นะครับ skill R เนี่ยจะขึ้นอยู่กับแต่ละตัวละครเลยอย่างเช่น Mouse Lady นะครับก็จะเป็นการขยายร่างซีเมนทอสนะครับก็จะเป็นการชุบเพื่อนดึงเพื่อนขึ้นมาทันทีเวลาเพื่อนล้มนะครับพร้อมกับสร้างกำแพงครับล้อมรอบนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ skill แต่ละตัวเป็น skill พิเศษนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปลองเล่นลองใช้กันได้นะครับ
ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของการอัพการ์ดตัวละครนะครับอย่างที่บอกไปนะครับในเรื่องของตัวละครเนาะมันจะมีสายต่างๆนะครับเอ๊ะเพื่อนๆถามว่าเราต้องเก็บการ์ดอะไรบ้าง มีอะไรเก็บไปก่อนคุณผู้ชมในช่วงต้นเกมเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราต้องเจออะไรนะครับสมมติว่าการ์ดมันจะมีหลายตัวละครใช่ไหมแล้วก็จะมีหลายๆสีใช่ไหมครับและถ้าเราเก็บไม่ตรงกับสายเราเนี่ยมันก็จะเก็บในช่อง item เรา และเราสามารถใช้ skill ตรงนั้นได้สมมติเราเล่นสาย support อย่างเงี้ยเราเก็บสายสีม่วงหรือสีแดงมาพอเรากดสายสีแดงเนี่ยมันก็จะเพิ่มพลังโจมตีเรา หรือว่าเราเก็บสายสีฟ้ามา มันก็จะเพิ่ม speed เราชั่วคราว แต่ถ้าเราเก็บการ์ดที่ตรงกับสายเราสมมุติเราเป็นสีเขียว แล้วเราเก็บการ์ด support สีเขียวมาเป็นตัวละครอื่นก็ได้นะ พอเก็บปุ๊บ มันจะ up level skill ให้เราอัตโนมัติ นี่ อันนี้คือความแตกต่างนะครับ ดังนั้นคือถ้าเก็บดีที่สุดอะก็คือเก็บการ์ดสายเราถูกไหมล่ะเออในการ up skill เรา แต่ว่าถ้าสมมติไปเจออื่นๆมันไม่มีอะทำไง ก็เก็บของคนอื่นก็ได้ครับ เก็บไปก่อนเพื่อเอามาไว้หนีไว้เพิ่มพลังโจมตีไว้อะไรใดๆนะครับ แต่ถ้ามากับเพื่อนร่วมทีมก็สามารถติ๊กให้เพื่อนมาเก็บได้เหมือนกันเนาะเพื่อจะให้เพื่อนเพิ่ม level skill นะครับผม อีกอันหนึ่งก็คือการ์ดสีรุ้งคุณผู้ชมการ์ดสีรุ้งเนี่ยถ้าเราเก็บแล้วเราสามารถเลือกอัพ skill ได้เลยนะครับว่าจะเป็น skill คลิกซ้าย จะเป็น skill Q หรือว่า skill E นะครับอันนี้แล้วแต่เราได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นการ์ดตามสายเรามันอัพอัตโนมัติเนาะอันนี้เราเลือกอัพได้เลยนะครับอันนี้คือการ์ดสายรุ้งซึ่งการ์ดสายรุ้งเนี่ยมันจะได้จากพวกกล่องทองหรือว่าตีคนในสนามเนี่ยตายนะครับเราก็จะสามารถเก็บการ์ดเลเวลได้นั่นเอง ต่อไปเป็นเรื่องของไอเทมในด่านนะคุณผู้ชม ซึ่งไอเทมในด่านตรงนี้เนี่ยมันจะได้จากกล่อง ซึ่งกล่องก็จะมีหลายแบบว่าจะเป็นกล่องธรรมดานะครับคือกดสมมุติเรากดถ้าใน PC เนี่ยกดตัว F เนี่ยมันก็สามารถเก็บได้เลยถูกไหมแต่ว่าถ้าสมมุติเป็นกล่องทองหรือกล่องทองอันใหญ่เนี่ยมันใช้เวลาในการเปิด ซึ่งยิ่งระยะเวลาในการเปิดหรือขนาดของกล่องมันใหญ่เนี่ยของข้างในเนี่ยก็ยิ่งมีมูลค่ามากขึ้นนะครับซึ่งแต่ละกล่องเนี่ยก็จะให้ได้ของที่ไม่เหมือนกันนะครับโดยกล่องทองเนี่ยมันก็จะได้พวกแบบการ์ดสายรุ้งหรือว่าไอเทมต่างๆนะครับยิ่งกล่องใหญ่ก็ได้การ์ดสายรุ้งมากขึ้นหรืออะไรแบบนี้เนาะกล่องธรรมดาก็มีสิทธิ์ drop เหมือนกันนะครับในพวกแบบการ์ดตัวละครหรืออะไรแบบนี้นะครับก็สามารถไปฟาร์มกันได้ หลักๆในเกมนี้นะครับก็จะมีการฟาร์มการ์ดนะครับแล้วก็ยาจะแบ่งออกเป็นประมาณเรียกว่า 4 ประเภทละกันจะมียาสีเขียวนะครับไว้เติมเลือดนะครับแล้วก็ยาเกราะนะครับสีฟ้านะครับ
โดยสำหรับน้ำยา2สีนะครับจะเพิ่ม HP นะครับแล้วก็เกราะให้กับเรานะครับแบบทีเดียวเลยนะครับให้กับทั้งทีม ส่วนน้ำยาสีรุ้งนะครับจะเป็นการเพิ่มเลเวล skill นะครับของเรานะครับทั้งหมดอย่างละ1เลเวลนั่นเอง
และที่สำคัญนะครับยิ่งขนาดของน้ำยานะครับมันใหญ่นะเป็นแบบขนาดใหญ่เนี่ยเวลาในการดื่มอ่ะมันก็ใช้นานกว่าขนาดเล็กเนาะ make sense อยู่ สุดท้ายไอเทมสำคัญที่ทุกคนชอบหลงลืมนะครับก็คือกระเป๋านั่นเองในเกมนี้มีช่องเก็บของด้วยคุณผู้ชมเวลาเราได้กระเป๋ามาเนี่ยก็คือเอาแค่อันเดียวก็พอนะมันก็จะเพิ่มช่องเก็บของให้เราแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเราก็ได้เก็บไอเทมได้มากขึ้นนะครับผมในส่วนต่อไปนะครับเป็นการช่วยเพื่อนหรือการชุบชีวิตนะครับคุณผู้ชมการช่วยเพื่อนเนี่ยถ้าเพื่อนล้มเนี่ยหาจังหวะดีๆนะครับเพราะว่าถ้าเราเดินเข้าไปดุ่มๆๆแล้วกดตัว F ในการชูเพื่อนเลยเนี่ยมันจะนั่งย่อแล้วก็แบบพยายามดึงเพื่อนขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งอีกวิธีหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นตัวของซีเมนทอสเนี่ยถ้ามันใช้ skill R เป็น skill พิเศษเนี่ยมันจะดึงเพื่อนเลยเว้ยพร้อมกับการที่ มีซีเมนต์อยู่รอบๆอันนี้ก็เป็นการดึงเพื่อนอีกวิธีหนึ่งนะครับแต่ละตัวก็จะมีการวิธีการดึงเพื่อนแบบ skill พิเศษไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าทุกตัวจะมีเหมือนกันคือการดึงแบบปกติก็คือกดตัว F นะครับอีกอันหนึ่งถ้าเราดึงเพื่อนไม่ทันนะครับแล้วเพื่อนสิ้นชีวิตสิ้นชีวายนะครับเราสามารถชุบได้เราสามารถชุบเพื่อนได้ด้วยแต่ว่าเราต้องไปเก็บแบตหรือว่าตาประจำตัวของเพื่อนก่อนนะครับเสร็จแล้วเราต้องเก็บไอเทมที่เป็นการ์ดสีเขาเรียกว่าอะไรการ์ดสีขาวๆเนาะให้ครบจำนวนนะครับแล้วเราก็สามารถเลือกที่จะ spawn เพื่อนนะครับเรียกเพื่อนออกมานะครับตรงไหนก็ได้แต่ว่ามันก็จะมีระยะเวลาในการอัญเชิญเพื่อนออกมานะสุดท้ายนะครับเป็นส่วนของการปลดล็อกตัวละครคุณผู้ชมนี่เราจะเห็นว่าตัวละครเนี่ยมันจะมีกดล็อกอยู่เห็นปะอ่ะวิธีแรกนะครับให้ทุกคนเนี่ยกดที่ roll นะครับแล้วก็สุ่มกาชานั่นเองมันก็จะมีบอกเนาะว่า ในอันนี้เนี่ยมันมี drop อะไรบ้างเนี่ยเห็นปะมันก็จะมีบอกหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีแรกนะครับก็คือได้จากการสุ่มกาชานั่นเองนะครับวิธีต่อไปนะครับให้เราทุกคนมากดที่ Change Character นะครับมันจะมีอันที่ปลดล็อกอยู่นะครับมันจะมีแค่บางตัวทุกคนที่มันสามารถ unlock ได้ก็คือตัวที่1เนี่ยอิชิดะตัวที่2นะครับ คามินารินะครับและตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นเคนโดเป็น 3 ตัวนะครับที่เราสามารถปลดล็อกในหน้านี้ได้ วิธีการปลดล็อกคือไง เราสามารถกดเข้าไปนะครับกด unlock ปึ้ง มันบอกว่ามันสามารถใช้ตั๋ว ทองเนี่ยในการปลดล็อกได้ อันนี้มันก็จะบอกว่าเรามี1นะครับ และอันนี้ก็ใช้ 1 โดยที่ตั๋วทองเนี่ยเราสามารถแลกได้ที่ร้านค้าอีเวนต์นะครับมาที่อีเวนต์แล้วก็ event shop นะครับ ซึ่ง Hero Soul เนี่ยไอ Hero Soul เนี่ยมันจะได้จากการเปิดกาชาได้ซ้ำๆนะครับ เราสามารถเอาแต้มเนี้ยมาแลกตั๋วทองได้ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถซื้อตั๋วได้แล้วนะครับ นอกจากการเปิดกาชานะคนเราสามารถมาปลดล็อกที่ license ได้นะครับ นี่ทุกคนจะให้ดูให้มากดที่ license นะครับ แล้วก็ไปที่ special นี่เห็นปะเนี่ยเลเวล2 license ก็จะได้เดกุเลเวล3ได้โทโรกิอะไรอย่างนี้เนาะรวมถึงออไมด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการปลดตัวละครอีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็ซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆ ถ้าเราอ่ะเก็บเลเวลเขาเรียกว่าอะไร mission อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเพิ่มตรงเนี้ยไปเรื่อยๆนะก็คือเล่นไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวมันก็จะเลเวลมันก็จะ up ขึ้นไปเองนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่อยากรอเนี่ยเราสามารถซื้อได้นะจ๊ะเนี่ยมันจะใช้เพชรลุงเนี่ยเราก็สามารถเนี่ยซื้อได้เลยนะครับ มันก็จะ up ไปเรื่อยๆนะครับ จนเต็มประมาณนี้นะครับผม ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าอยากให้ทำคลิปต่อเติมหรืออะไรอย่างนี้นะ หรือว่ามีคลิปอะไรที่น่าสนใจ เช่น การรีวิวตัวละครก็สามารถระบุตัวละครมาได้เลยนะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้นะครับว่า skill ใช้อะไรบ้างเก่งกาจด้านไหนหรือมี trick อะไรเกี่ยวกับตัวละครนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ หรือถ้าใครมีคำถามอะไรอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ